โอ้ยเหี้ยมันยิงได้
เฮ้ย
ว้ายชิบหายแล้ว
ฮูฮูฮูนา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  Yeah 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 P F P
ทุกคนพาไปศัลยกรรมมาใหม่ สวยหรือเปล่า
เฮ้ย สวย เฮ้ย ที่ใหม่
เฮ้ย
อุ้ยที่ใหม่เหรอ
พี่นัทไปยืนตรงกลางเลย พี่นัทไปยืนตรงกลาง
อุ้ยเจ๋งแจ๋ว
ตรงไหนตรงไหน
เออ พร้อมไหม
พร้อมครับ
ชอบมากกลางรูไปลุย
นับครับ record ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาอยู่กับกระบวนการเปิดยงเราที่จะมาบุกล่าท้าผีกันแล้วครับ
ไปครับ
ไปครับไปต่อ นี่เราใครถ่ายวะ
รายการ อ้าข้างล่างข้างล่างว้าวว้าวเออเออแมว
โอ้ย
อ้ามันจะแดกกูแล้วมันสิแดกกู มันสิแดกกู โอ้ชิต
ว้า มันมันไอ้ตัวล่อวะ
ผมออกไม่ได้ช่วยด้วย
ล่อล่อมันดมกาวล่อมันดมกาว
โดนจับหนูโดนจับขึงหนูโดนจับขึงอยู่ช่วยด้วย
มีคนโดนมีคนโดน อ่า ตีตีอ้าว
อะไรกันนะ
พี่กิตด้วย
ทำอะไรกันนะ
ด้วย
อย่าเข้ามามันเป็นกับดัก หนูกำลังเอาสเลตัดอยู่
เฮ้ยรอดผมรอด
ไหนวะอยาก
โถ่
รอด
ตากล้องอยู่ไหน
บอกแล้วใช่ไหมให้มุกออนอ่ะมันตัดใจไม่ได้ โอ้ยเหี้ยมันยิงได้ว้ายชิบหายแล้วอู้กู กูกูปิดประตู เหี้ย มันแคมมากจะเอากล้องอ่ะกล้องอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยมอนมันไม่ไปเลยอ่ะ ดูดิ ชิบหายแล้วเพราะว่าไปดีกว่า ไปออกไปเอาไม่ได้แล้วมันมามากกว่าหนึ่งตัว หนึ
เสลด่มาขึ้นไปฟัง
งสองสาม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มารายการหมาสี่กับสามนะครับและตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่ลึกลับมากมีอะไรน่าสนใจไปดูกัน
ไปกัน ไปเลยไปเลย ออกมาดิ
มา
คิดว่าเก๋าก็ออกมาไอ้ผ
ที่นี่มันมันี มันดีเทคเสียงนะ
ถ้ามีปัญหาอะไรมาหักคอเพื่อนกู
มาหาคอยสีแดงก่อนเลยเฮ้ยอะไรสีแดงลบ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 ด่วนลบด่วน
ไหนแดงไหนแดงไหน
ลบด่วนเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยมันมาแล้ววิ่ง
หรือเปล่า
ว้าย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ ไอ้นายเองก็มาถ่ายทำที่นี่เหรอ นายเองก็มาถ่ายทำที่นี่เหรอ ว้าย เอามาเล่นกูแล้ว เฮ้ย
กล้องกล้อง
ช่างหัวกล้องมันสิวะ เฮ้ยเชี่ย เอาเราก็นึกก็เป็นนักเดินทางเหมือนเรา
เอ อแตกหมด
อะไรวะเนี่ย
และนั่นละ เราเสียหนึ่งวันไปฟรีๆและทุกอย่างหมดแล้ว
โอ้ยทำไมโหดจัด
เฮ้ยตัวนั้นมันโหดมากเลยอะ
ไม่
เฮ้ยสงสัยเราต้องถ่ายแค่แป๊บเดียว
ทำไม monster มันโหดจังวะ
เอาคลิปสั้นก่อน
วันนี้
ช่วงนี้เขาเน้น TikTok
อ๋อเน้นช็อตเน้นช็อต
กับคลิป short อยู่
หนึ่งสองสาม
เชอรี่นุ่นเป็นคนที่มาอวกาศนี้ครั้งแรก
อ่า
มาถึงเขาพูดได้สี่คำ
ว่า คารีอยู่ไหน
การีอยู่ข้างใน
โอเค
โอเค
ไปซีแม่มึง
ไปกันเลย
ออกอากาศไม่ได้ปะออกอากาศไม่ได้ป่ะนี่
นี่กระดูกกระดูก
เลยเลย เราพบแล้วซี่โครงหมูวันนี้แทะเนื้อกันจ้า
ซี่โครงหมูเด้ง
นี้สิ
こんにちは皆さん
ยูเรซังยูเรซัง
こんにちは皆さん
ยูเรซังโอเค
โอ้ยไอโซสติงไอโซสติงอ้า อ้า
ไม่ไอชี
โอ้ยโอ้
โอ้ย
ย
หมูเด้งหมูเด้ง
ว้า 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 ทางไหนอะทางไหนทางไหนอะทางไหนอะตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้เจอกับสิ่งที่น่าพิศวงและตอนนี้เรากำลังจะกลับไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะรายการแปดสิบกับสามไปกูกลับก่อนนะคะคนเดียวไปแล้ว
ตัดยาด่วน ปิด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 
อ่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนอีกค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 นนะ
ทุกคน
ผู้สี่คำถึงเปิดได้
แกริงอยู่ไหน
โอเคถูกคนถูกต้อง
โอเค เป็นโค้ดเป็นโค้ด
โอเคโอเคโอเค
คนรับคนรับ
ช่วยด้วย
เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราได้คลิปกลับมา
เอ้ยโดน
โอ้ย โดนดีโดน
ช่วยด้วยโดนหนีบขา เอาออกไม่ได้ เออมันค้าง
บักเกมบัก
โหอุตส่าห์ถ่ายมาโคตรดีอ่ะคือแบบว่ามันโดนคำสาปปะ
ไม่ เซิร์ฟล่มเซิร์ฟล่มเซิร์ฟล่ม
มันโดนคำสาป
คำสาปหัวกล้วย
เอ้า เพราะมันโดนขาหนีบเข้าไปป่ะ
ไปเลยเดินไปพูดไปเปิดไฟด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้
วันนี้เรามาอยู่ที่เมืองร้างหรือเปล่า เขาบอกว่าขวาตายซ้ายดี
แล้ววันนี้เป็นครั้งแรกของพี่นัทอิงด้วยที่มาที่นี่พอมาปุ๊บพูดได้สี่คำ
จริง การียูไน
โอ้
ว้าว
นี่นะครับคือผีเครื่องปั่นเค้กนะครับ
คนที่ชอบปั่นนะคะพอตายไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใครจะทำเค้กนี่ก็ระวัง
อุ้ยอ้าอ้า อ้าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วคือไงอะทุกคนคือผมหล่นลงมาข้างล่างช่วยด้วย ไอ้เหี้ ขึ้นไงอะกล้องอยู่กับกู ออกซิเจนเหลือครึ่งเดียว เราต้องรีบขึ้นไป Spooky Tube ของเรามาแล้ว ว้าว ว้าย ช่วยด้วย อ้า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 ไม่ใช่เพื่อนเหรออ้า อ้า
แต่เมื่อกี้แพทกระโดดลงไปตายแพทกระโดดลงไปตายกล้องมันตก
เดี๋ยวมัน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 เออ
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนเหรอ นึกว่าเพื่อน
เฮ้ยมันมัน
แพทกระโดดตกลงไปเหมือนตายเลยอ่ะ
อยากรู้ว่าแพทตายหรือยังต้องมองเนี่ยแพทนิ่งแล้วแสดงว่าแพทตายแล้ว
โอ้ยไม่ตาย
เก้าเจ็ดแพทไม่ขยับ
ทุกคนกูตาย
ไม่ไม่
อ๋อ
แล้ว
เขาน่าจะลง
distance
ใช่ถ้าถ้ายัง
ความไกลระยะทางเหรอ
ถ้าขยับมันก็จะขยับเนี่ยอย่างนึงขยับใช่ไหมเห็นไหมมันจะขยับ
อ๋ออยู่นิ่งๆนี่ตายป่ะ
พี่นุ่นต้องเห็นนะนี่ไง เห็นไหม เห็นแพทไหม เห็นยัง สวย ว้าว เยี่ยม เอาละพี่เคียวกูลงไปตายฟรีละ พี่เคียว ไม่คิดเลยว่าพี่เคียวจะรักหนูขนาดนี้ถึงก็ต้องมาตายพร้อมกัน <laughs> โอ้พี่เคียวมาตายเป็นเพื่อนแพทอุ่นใจจังเลยมีเพื่อนตาย
เดี๋ยวออกซิเจนศูนย์แล้ว
พี่นัดเจอแพท
ไม่ไม่แต่ว่ามันยังเหลือเปอร์เซ็นต์ให้ถ่ายตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะงั้นนุ่นเปิดแล้วปิดให้นัดหนึ่งทีได้ไหม
โอ้โหหิวเงิน
ประตูเหรอ
ทีมงานกูหิวเงินละเกิน
เอาเลยเราเปิดแล้วเออปิดปิดเดี๋ยวนี้ปิด
ปิ๊
เออ
โอเคเราถ่ายเซลฟี่ไปหรือยังเมื่อกี้
โอเคเรามาเซลฟี่ปิดกล้องเดี๋ยวก็วันนี้เราถือว่าประสบความสำเร็จนะมาสี่กับสองถือว่าคงคอนเซ็ปต์
เอ๊ะไม่ ไม่มีไฟสีแดงอ่านแล้วเหรอเนี่ย
อัดแล้วอัดอยู่อยู่เปอร์เซ็นต์มาลดอยู่แล้วก็
โอเคฝากติดตามด้วยนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวเราอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปถัดไปมาสี่สี่แน่นอนไปละวันนี้สวัสดี
จ้ามาซี่แม่มึงเจอกัน
จริงบ๊ายบายหมดละเรื่อง
โหแล้วเสียงกึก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 ไม่หยุดเลยไปดีกว่า
ดินแดงรกร้างนี้กันไป let's go
ยาฮู
ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เมืองร้างหรือเปล่า เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี
แล้ววันนี้เป็นครั้งแรกของพี่นัทอิงด้วยที่มาที่นี่พอมาปุ๊บพูดได้สี่
จริง ใช่สิ่งคำของพี่ก็คือ การิยูนาวังเขาเขาทะลุซ
รับแล้ว
ในซวงหืม
วงเข้าไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะมันทางตัน
ทำไมลานมันโล่งๆแปลกๆครับเนี่ย
มันทางตันทุก
เราลองมอง
เฮ้ย
คน
รอบๆก่อน
ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย
มันมาแล้วผีมาแล้ว
ไปไปไป
วายขึ้นมาไม่ได้ควายวายวาย ไปถ่ายมันไปถ่ายมันอยู่ไหน ถ่ายถ่ายถ่าย โอ้
ว้าว
นี่นะครับคือผีเครื่องปั่นเค้กนะครับ
คนที่ชอบปั่นนะคะพอตายไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใครจะทำเค้กนี่ก็ระวัง
ทุกคนคือผมหล่นลงมาข้างล่างช่วยด้วย
ก็พุ่งมาได้นั่นแหละ
อ่ะงั้น
จะกลับเลยไหมล่ะ
งั้นนุ่นเปิดแล้วปิดให้นัดหนึ่งทีได้ไหมใช้เปอร์เซ็นต์ให้มันคุ้มๆเลย
เปิดประตูเหรอ
เปิดแล้วก็ปิดใช่ปิดเลย
โอเคหนึ่งสองสาม
ทุกคน เอาเลยเราเปิดแล้วเออปิดปิดเดี๋ยวนี้ปิด
ปิ๊ โอเคเราถ่ายเซลฟี่ไปหรือยังเมื่อกี้
โอเคเรามาเซลฟี่ปิดกล้องเดี๋ยวครับผมก็วันนี้เราถือว่าประสบความสำเร็จนะมาสี่กับสองถือว่าคงคอนเซ็ปต์
เอ๊ะ ไม่ ไม่มีไฟสีแดงอัดแล้วเหรอเนี่ย
อ่ะแล้วอ่ะอยู่อยู่เปอร์เซ็นต์มันลดอยู่ แล้วก็
โอเคฝากติดตามด้วยนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วเราอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปถัดไปมาสี่กับสี่แน่นอนไปละวันนี้สวัสดี
จ้ามาซี่แม่มึงเจอกัน
จริงบ๊ายบาย
รวยแล้วคลิปนี้รวย เล
Save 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 หุย
ย
โอ้แปดพันเก้า
เก้าร้อย โคตรรวย
แต่เราวิวไม่พอให้เราผ่านรอบนี้ไป
เฮ้ยอย่างเท่
เออไม่นะ
เราต้องเริ่มใหม่เราต้องเริ่มใหม่
ไม่นะ
Sleep sleep
เราไปหา
goodbye goodbye sleep sleep โหเสียดาย อ่า ไม่ผ่านเสียดายสองวันแรกอ่ะ สองวันแรกแม่งแบบว่า อ้าว คือกูตายเพราะว่าคือตายง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ตาย
อ่า เฮ้ยตัวเป็นๆเลยหมูเด้งหมูเด้งอุ้ยน่ารักมากเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้เขาฮอตมากเลยว้าย
หมูเด้งเฮ้ย หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งกลายพันธุ์
ว้าย
ฟังไว้เยอะ
ว้าย ว้าย
มานี่มานี่มานี่เร็วมานี่ หลบไป
ว้าวสไปเดอร์แมน
หลบหลบ
อ่ามีกระดูกอยู่ในมือจ้ากระดูก
โอ
เอาใส่ที่
้
หน้าแดงเลย
ย่อจบย่อจบโยโย่เย่เช็คดาวโย ว้าวกูอยู่หลังมึงไงควาย come on come on
ก็มา ดิว่า
come on
ว้าย ว้ายว้าย ว้ายว้าย ช่วยด้ว
ตากล้องหายที่หายแล้ว
ย
เอากล้องตกเหรอ
ไปเอากล้อง กล้องตก
ตอนแรกมันมีแค่สองตัวไม่ใช่เหรอวะ มาจากไหนอ่ะ
ไหนวะรอผีออกมาก่อน
นุ่นเห็นกล้องแล้วนุ่นเก็บกล้องเลย
กล้องมาเร็วโอเคนะ
ไหนเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บได้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ได้แล้วได้แล้ว
สวยไป
มาเร็ว
กลับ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 
อ่ะรอแบกศพเพื่อนไว้
ไปก่อนนะหอยทาก
ประตูกระแทกหน้าเมื่อกี้เห็นนะ
ต้นหอม พร้อมนะพร้อมนะเรามาดูผลงาน
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อมเรามาเปิดคลิปกันตรงนี้เลยเป็นโกด
เรากัน สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสยองขวัญยามดึกวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูผี
ผ
ผีเห็นหัว
ี หัว คุณ
เฮ้ยตัวเป็นๆเลยหมู
หมูเด้ง
เฮ้ย
เด้งหมูเด้งอุ้ยน่ารัก
หมูเด้ง
หมูเด้ง
มากเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้เขาฮอตมากเลยเฮ้ยหมูเด้งใจเย็นหมูเด้งหมูเด้งใจเย็นหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งใจเย็น
หมูเด้งกายพันธุ์ หัวเราะ
เอาอยู่นั่น
ก็ได้
ว้าย
โอ้โดนกัด หัวเราะตลอดเวลา
โอ้ยหมูเด้งเต็มเลย
มานี่มานี่มานี่เร็วมานี่ หลบไปหลบหลบ
สไปเดอร์แมน
มา ไอ้โง่ไอ้สไปเดอร์แมน
สู้มันโอ้ตัวเป็นมันนะครับหมูเด้ง
toxic ผี
ครับ
อ่ามีกระดูกอยู่ในมือจ้ากระดูกนี้
อ๋อ
เราใส่พี่ไปดีกว่าโอ้เด้งหน้าเด้งหลังอ่ะหอยทาก สวัสดีครับวันนี้คุณแต่งตัวคอสเพลย์เป็นอะไร มีมีหอย
เราหายไปไหนคน
คอสเพลย์เป็นหอย
เราหายไปเหรอคนไปหายไปไหน
เอาไม่ขึ้นเหรอ
อันนั้นติดอะไรอ่ะอ๋อ
มัน
อยู่ในยาน
น่าตื่นเต้นมากนะครับจังหวะนี้
ใช่เป็นดาราไม่ถือตัวนะ
ถ่ายไปเลย
แต่หน้าแดง
ย่อศพย่อย่อแย่เจ๊ดาวย่อ
ไปเรื่องไปเรื่องเข้ามาเข้ามา
แค่โดนลงทึง แล้วคลิปก็จบ
ลงทุนมากยอมยอมตายเพื่อให้ได้คลิป
ทุ่มทุนการสร้าง
เย้ เราเสียสละเกินว่ะบางที เอาเลยครับรายการมาสี่กับสามก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม วู้
ตึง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 
เติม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  ว้าวน้องหมูเด้งเวอร์ชันไก่พันแล้วนะครับ
มากที่สุด
คืออะไร
หอย
มากล้องมาเร็ว
ของเลยเหรอเนี่ย
อันนี้คือเป็นห่วงหนูหรือว่าเป็นห่วงกล้อง
เป็นห่วงกล้อง ผมจะเสียสละเพื่อคอนเทนต์ เพราะผมคือ content creator ผมจะโดดลงหลุมนี้ใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ฝากลูกเมียข้าด้วย
อ้าวอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไปที่ยานแล้วแบตหมดแล้วนี่
พี่นี่ไม่ใช่พี่เคียว
ใช่หรอ
นี่ไม่ใช่พี่เคียว
หนีเร็วหนีเร็ว
วิ่ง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  เสียงพี่เคียวอยู่ข้างบน
ช่วยด้วย
เย้เย้ มันไม่ใช่พี่เคียวตัวปลอมปล่อยนะปล่อยนะ ปล่อยนะปล่อยปล่อยช่วยด้วยช่วยด้วย ผมโดนเพื่อนแทงหลังอีกแล้วอ่ะ
อ้าวพี่กล้องลังตก กล้องลังตก
อ่าตามกูขึ้นยานอีกโอ้
เฮ้ยเอากลับบ้านเอากลับบ้าน
โอ้ไม่กูลุกเลย
รบกวนโชว์เสี่ยวให้ดูหน่อยครับ
เสียวเลย
ใครชอบกดไลค์อ่าใครใช่กดแชร์อ่าอย่าลืม follow และ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอ้ยคือ
รบกวนโชว์เสี่ยวให้ดูหน่อยครับ
ได้เวลาโชว์เสี่ยวแล้วสวัสดี
แล้วผมจะทำการ โชว์หวาดเสียวให้ทุกคนดูนะครับว้า
แพ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในจุดที่เสียวที่สุดนะครับ
เสียวไหมมึงหล่นไปแล้วหนึ่ง เสียวโว้ยเสียวเสียวจริงๆและตอนนี้เราอยู่จุดสุดยอดแล้วนะฮะเราขอปิดรายการเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ เสียวเลยเหรอ
ใครชอบกดไลค์ใครใช่กดแชร์ อย่าลืม follow และ subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอ้ยคือ
แล้วกดโชว์เสียวให้ดูหน่อยครับ
โอ้ โออาอีอูอูยายายา ไม่ได้อ่ะมันสิบแปดบวกเกินไปนะขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้ได้เวลาโชว์เสี่ยวแล้วสวัสดีค่ะ
ว้า เปิดไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ลงไปแล้ว
หวน
ว้า
โอ้ยเหี้ย
ย
พี่นัทป้านี่พี่นัทตัวจริงเอ้ยตัวปลอมมาผีป่ะ
พี่นัทตัวปลอม
แกตอบ
พี่เอ
เอ้า
เอา
ไม่ตอบ โอ้ยเดี๋ยวฟาดด้วย lightsaber เลย
ดู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โดนกระดูกกัดเนาะ ใครกัดกู
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงเป็นใคร
อะตัวอะไรไม่รู้อะ เอาละครับขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้มากๆเลยนะครับผมหวังว่าคลิปโชว์เสียวของเราน่าจะไวรัลนะครับ
รีบดูก่อนโดนลบ
รีบดูก่อนโดนลบนะครับคลิปโชว์เสียวโอเคครับทุกคนบ๊ายบาย
ไอ้
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบพระคุณครับผม